อีกหนึ่งกระแสที่พูดถึงกันก็คือรูปปั้นของครูกายแก้วเริ่มเป็นที่รู้จักตั้งแต่มีภาพคนขนย้ายครูกายแก้วแล้วก็ไปติดใต้สะพานลอยบริเวณถนนรัชดาภิเษกสามสิบหกนะคะหลังจากนั้นก็มีการจัดพิธีบวงสรวงใหญ่โตมีลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งอาจารย์ไปเข้าร่วมพิธีกันเยอะมากแต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าที่สุดแล้วครูกายแก้วเป็นเทพหรือว่าปีศาจกันแน่
บอกไม่ถูกกับความคิดของเขาแต่ความคิดของเราคือมันไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่แบบนั้น ไม่น่าจะใช่ด้วยสิ่งนั้น ศรัทธาแล้วก็คิดว่าท่านเป็นนกการะเวกแล้วก็ทานเฉพาะของหวานอย่างที่พวก พ่อครูที่เขามาทำพิธีเบิกเนตรคือผลไม้ของหวาน คิดว่าใช่เพราะที่มาไม่มีอะไรเลยที่เป็นของคาวแล้วก็ห้ามถวายของคาวด้วย ถ้าเป็นหัวหมูเป็นอะไรท่านก็บอกว่าทำมาจากถั่ว ทำมาจากถั่วปั้นให้เป็นหัวหมูเป็นอะไรอย่างนั้น
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนของนางสาวเพ็ญพักหนึ่งในประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้ครูกายแก้วเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จักครูกายแก้วมาก่อนแต่ทันทีที่เห็นข่าวรู้สึกศรัทธา
อืม
แล้วก็มาร่วมพิธีเบิกเนตรด้วยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ตั้งใจนำน้ำองุ่นมาถวายและก็เข้ามาขอพร ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องบูชายันครูกายแก้วด้วยลูกหมาลูกแมวโดยส่วนตัวเธอบอกว่าไม่เชื่ออะไรแบบนั้นซึ่งวันทำพิธีเบิกเนตรก็เห็นมีแต่คนนำผลไม้หลายอย่างมาถวายไม่ได้มีการนำเอาสัตว์มาบูชาอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
มาฟังมุมมองของนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนากันบ้างนะครับนายจตุรงค์จงอาสาบอกกับทีมข่าวโมโนยี่สิบเก้าครับว่าครูกายแก้วเนี่ยจริงๆคือปีศาจที่ถอดแบบมาจากกากอยของยุโรปนั่นเองกากอยกายแก้ว
ค่ะ
กากอยกายแก้วนะแต่เขาบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีใครหรอกที่เคยเห็นหน้าค่าตาของครูกายแก้วไม่มีใครรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงหรอกทุกอย่างมันจินตนาการขึ้นมาตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎหมายก็บูชาได้ ส่วนกระแสเรื่องการฆ่าลูกหมาฆ่าลูกแมวไปบูชายันเรื่องนี้คุณจตุรงค์บอกว่าก็ดีใจนะที่ผู้สร้างครูกายแก้วออกมาปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ความจริงเพราะถ้าเกิดทางผู้สร้างออกมายอมรับว่าให้เอาลูกหมาลูกแมวไปบูชายันไปฆ่าจริงๆแบบนี้ผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์แล้วมีโทษหนักด้วยฉะนั้นอย่าทำเลยของเซ่นไหว้เนี่ยมีเยอะแยะไปไปฟังครับ
ว่าการมูแบบไม่มีสติ ถ้ามูแบบมีสติเคารพกฎหมาย นะฮะเคารพกติกาสังคมไม่สร้างความเดือดร้อน เนี่ยเราจะบูชาครู หรือมู อย่างมีความสุขและไม่สร้างความเดือดร้อนตามมา ถ้าเรามูแบบหัวทิ่มหัวตำไม่มีสติเลยใครว่ายังไงดีทำหมดจะไปโค่นต้นกล้วยจะไปหักคอแมวหักคอหมาถ้าทำหมดแบบนี้นะ อันเนี้ย คุณจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากนอกจากต้องไปติดคุก
นักข่าวโมโนยี่สิบเก้าของเราก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายเทพฤทธิ์แป้นสุขหรือว่าอาจารย์ต้นที่ลูกศิษย์เขาเรียกชื่อกันนะคะซึ่งอาจารย์ต้นเป็นน้องชายของผู้สร้างครูกายแก้วเปิดใจกับทีมข่าวถึงกระแสที่มีคนพูดถึงว่าต้องเอาลูกหมาลูกสุนัขเนี่ยมาบูชายัญคืออาจารย์เขายืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงส่วนกระแสที่บอกว่าพาผีเข้าเมืองอาจารย์ต้นมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนานาจิตตังซึ่งครูกายแก้วมีคนเคารพนับถือมานานแล้วส่วนคนที่เห็นว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าห้ามความเชื่อไม่ได้สำหรับสิ่งของที่ประชาชนใช้ในการกราบไหว้ครูกายแก้วคืออะไรนักข่าวก็ถามไปแบบนี้อาจารย์ต้นบอกว่าก็ประกอบไปด้วยดอกดาวเรืองชุดหมากพลูผลไม้น้ำปรุงและก็ธูปสีดำ
การสักการะบูชาด้วยด้วยลูกหมาลูกแมวหรืออะไรก็แล้วแต่มันมัน มันฟังดูไม่ make sense อะมันเหมือนเป็นเรื่องที่มันแต่งขึ้นอะนะครับ
อืมก็คือว่ายืนยันเราไม่เคยทำแบบนั้นอย่างแน่นอนเนาะ
อืม ไม่เคยครับเพราะว่าการการสักการะบูชาครูกายแก้วเนี่ยมีมานานไม่ใช่เพิ่งมีเมื่อเมื่อเมื่อวันสองวันนี้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันความเป็นไปได้มันไม่มีอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ความกังวลใจก็ยังมีนะครับเพราะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์เนี่ยเป็นโพสต์ในกลุ่มลูกศิษย์ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท มีการไปโพสต์บางคนบอกว่าหาลูกหมาลูกแมวหาลูกไก่หน่อยจะเอาไปบูชายัญครูกายแก้วหลายคนก็กังวลนะฮะว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมมีคนที่คิดแบบนี้จะซื้อเอาไปฆ่าเพื่อบูชายัญจริงๆหรือเปล่าทางมูลนิธิ Watchdog Thailand ก็ไปตรวจสอบนะครับพบว่าไม่ใช่ข้อมูลจริงครับคือทางมูลนิธิเนี่ยแฝงตัวเข้าไปสืบในกลุ่มพบว่าคนโพสต์ส่วนใหญ่ใช้ Facebook อวตารพอทักไปทำทีเหมือนว่าเสนอจะขายลูกหมาลูกแมวให้ทางคนโพสต์ที่เขาขอซื้อเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปบูชายัญจริงๆหรอกแค่เห็นคนโพสต์ก็อยากตามกระแสเท่านั้น ทางมูลนิธิจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการสร้างกระแสให้มีผู้ติดตามมากขึ้นให้คนสนใจสร้างความขลังให้กับครูกายแก้วเท่านั้นแต่แน่นอนครับเรื่องนี้จะต้องติดตามป้องกันการเกิดการทารุณกรรมสัตว์ที่อาจจะมีคนที่คิดแบบนี้ได้ ถ้ามีเดี๋ยวจะดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องทันทีครับ
ทีนี้พาไปฟังอีกมุมหนึ่งนะคะนักข่าวไปพูดคุยกับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเผยบอกว่าอยากให้อาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์เตือนสติคนไทยว่าครูกายแก้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่าตกเป็นเหยื่อของนายทุนเพราะว่านิสัยของคนไทยเห็นอะไรก็มักจะตีเป็นตัวเลขตีเป็นหวย ที่สุดแล้วพระพยอมขอฝากสั้นๆบอกว่าอย่าเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มเชื่อไปศึกษาไปจนกระทั่งเกิดสติจะดีกว่าเรื่องนี้ก็เป็นมีหลากหลายความคิดเห็นนะคะสุดท้ายแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณกันค่ะ
แต่ก็ย้ำนะการบูชาลูกหมาลูกแมวยังไงก็ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ
ค่ะ